กิต Three Man Down อัปเดตอาการป่วยต้องกินSteroidวันละ สิบสอง เม็ด ทำเอาแฟนคลับชาวป๊อปร็อกต้องส่งกำลังใจกันรัวๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางเจเนอร์แลบต้นสังกัดของกิตกฤษจีรพัฒนานุวงศ์นักร้องนำของวง Three Man Down ได้ออกจดหมายแถลงการถึงอาการของเจ้าตัวเกี่ยวกับอาการจอประสาทตาอักเสบทั้งสองข้าง และสูญเสียการมองเห็นตรงกลางภาพจึงต้องหยุดพักการทำงานตลอดทั้งเดือนกันยายนและสามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งในเดือนตุลาคมล่าสุดเพจ Facebook Three Man Down ออกมาอัปเดตอาการหนุ่มกิตบอกว่าทางค่ายเจเนอร์แลบขอแจ้งให้ทราบว่ากิตกฤษจีรพัฒนานุวงศ์ศิลปินวง Three Man Down ยังคงมีอาการป่วยที่จอประสาทตาสูญเสียการมองเห็นตรงกลางภาพหรือที่รู้จักกันในโรคโวโคยานาจิฮาราดา disease วี เค เอส โดยแพทย์ลงความเห็นว่าต้องพักรักษาตัวอย่างต่อเนื่องและหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่นอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเพื่อป้องกันการติดเชื้อซึ่งส่งผลทำให้วง Three Man Down จำเป็นที่จะต้องหยุดพักการแสดงในสถานบันเทิงเพื่อลดความเสี่ยงดังกล่าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่วงยังสามารถขึ้นแสดงใน music festival ต่างๆ งานอีเวนต์และงานแสดงกลางแจ้งที่มีระยะห่างจากผู้ชมได้ ทางวง Three Man Down และค่ายเจเนอร์แลบต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้และจะแจ้งความคืบหน้าในการรักษาอัปเดตอาการรวมถึงการแสดงในอนาคตอีกครั้งล่าสุดกิตได้ออกมาอัปเดตอาการของตนเองให้แฟนคลับฟังในช่อง YouTube คิตตี้อัมเจ้าตัวเล่าว่าอาการเริ่มแรกคือการเห็น ไฟในสนามบินดูมัวไปหมดเลยจนหันไปคุยกับเพื่อนในวงก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศต่อมาก็มีอาการอื่นๆตามมาป่วยเป็นไข้หนึ่งอาทิตย์มีอาการเจ็บผมหนึ่งอาทิตย์หูซ้ายอื้อจนร้องเพลงเพี้ยนและมองไปไหนตาก็เริ่มเห็นเป็นเงาดำๆจนต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลจากสุรัตนินปรากฏว่าแพทย์ทเนวินิจฉัยว่าเป็นเยื่อบุตาอักเสบแต่หมอบอกว่าแปลกตรงที่อาการของกิตตาเป็นทั้งสองข้างซึ่งปกติโรคนี้จะไม่เป็นพร้อมกัน สองข้างเลยส่งต่อไปให้แพทย์อีกคนแพทย์บอกว่าดูแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นโวโคยานาจิฮาราดา disease วี เค เอช กิน Steroid วันละ สิบสอง เม็ดตามน้ำหนักตัวเช้า หก เม็ดเย็น หก เม็ดดูตามน้ำหนักตัวเพราะตนเองน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม หลังกินยามา เจ็ด วันอาการเริ่มดีขึ้นจอประสาทตาเริ่มบวมลดลงที่สำคัญยังไม่ได้เกิดการอักเสบที่จอประสาทตามาก เพราะแค่เริ่มอักเสบเท่านั้นโชคดีที่ตนมารักษาทันหาคุณหมอทันก่อนที่จะทำลายลูกตาไปมากกว่านี้ ตอนแรกที่รู้ว่าเป็นโรคนี้ความรู้สึกมันดาวมากกังวลมากๆว่าตาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แต่ถ้าเรากินยาตรงเวลาไปหาหมอเร็วรักษาแบบถูกวิธีคุณจะไม่ตาบอดดวงตาของผมเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ต้องทำคือผมต้องพยายามไม่เครียดเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราต้องสู้กับมันซึ่งหลังจากนี้อีกหนึ่งปีผมอาจจะอ้วนเป็นจอมมารบูก็ได้ ซึ่งผมต้องกินยา Steroid เป็นเวลาสามเดือนเริ่มได้รับผลกระทบกับร่างกายตัวเองแล้วคืออ้วนขึ้นสิวขึ้นเยอะผิวเสียหมดร่างกายอ่อนแอเลยทำให้ผมต้องใช้ Steroid รักษามากกว่าครั้งที่แล้วเป็นอีกเท่าตัวโรคนี้ไม่สามารถหายขาดได้เพราะสามารถกลับมาเป็นได้อีกตลอดเวลาตอนนี้ผมเลยตั้งเป้าว่าจะรักษาตัวเองให้ดีไม่ให้กลับมาเป็นโรคนี้ได้อีกเราใช้ชีวิตปกติได้ แต่จะคุมอาหารและออกกำลังกายให้มากขึ้นหลังจากนี้ทางค่ายเจเนอร์แลบน่าจะประกาศอนาคตของวงอยากให้รอประกาศ